สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ้ายสีดาเลิกงานแล้วเรามาฮับ ว่าสิพาไปเก็บผักป่าว่าซั่น ข่อยเอารูปให้เพิ่นเบิ่งว่าข่อยอยากได้ผักกูด เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ป่าหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่ล่ะ มาเบิ่งป่าผักกูดอ้ายสีดาแน่พี่น้อง ข่อยเอาคลิปสาวแหล่ให้เพิ่นเบิ่งข่อยว่าข่อยอยากไปหาเก็บผักกูด เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมีอยู่ป่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแน่ข่อยเลยอยากหัว แม่นแม่นผักกูดหรือผักเบื่อล่ะพี่น้อง
Nur die oberen?
พี่น้องเอ้ย อ้ายสีดาพามาเก็บผักกูด อันให้เขา อันพาเบิ่งอยู่ใน Ju-Tube ว่าเขาเจ้าไปเก็บผักกูดว่าซั่น อ้ายสีดาว่าข่อยเห็นอยู่ป่าหนึ่งไปข่อยสิพาไปเก็บว่าซั่น มาฮอดมันเป็นป่าหยังอะพี่น้องป่าผักกูดอ้ายสีดา บอกว่าพาไปเก็บผักแหน่ว่าซั่น เพิ่นว่าข่อยเห็นอยู่ป่าหนึ่งไปสิพาไปเก็บว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เพิ่นพามาเก็บผักกูด มันมันผักกูดหรือผักหยังอะข่อยละอยากหัว อ้ายสีดาว่าเพิ่นเพิ่นพ้ออยู่ป่าหนึ่งพี่น้องข่อยว่าข่อยอยากไปหาเก็บผักกูด เห็นเขาเจ้าเก็บผักกูดหลายหลาย ข่อยอยากไปเก็บผักกูด เลิกงานมาแล้วก็เลยว่าไปข่อยสิพาไปพะนะ บัดมาฮอดพี่น้อง <laughs> มันมันผักกูดหรือผักเบื่อล่ะแนวนี่พี่น้องเอ้ย อ้ายสีดาพามาป่าผักกูด นี่พี่น้องผักกินเป็นผักตำลึง แซ่บคือยอดบักบวบ ยอดบักบวบบ้านเฮากับแม่นพี่น้อง เก็บไปใส่แกงหน่อไม้ เก็บไปลวกกินกับป่นกับแจ่ว หมู่เขาเจ้าว่ายอดตำลึงพี่น้อง แต่ว่าข่อยเอิ้นยอดบักบวบดอก เพราะว่ามันก็กินคือยอดบักบวบบ้านเฮาพี่น้อง ยอดอันนี้จังกินเป็นพี่น้อง ผักกูดไอ้ฝรั่งน่ะบ่กล้าเอาไปกินดอกย่านเบื่อย่านตาย เขาไปเบิ่งในคลิปเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดเป็น โอ้ยบ่กล้าเสี่ยงดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินก็บ่กิน มึงแน่พี่น้องผักเสี้ยน มาพ้อป่าผักเสี้ยนกำลัง กำลังงามๆแต่ว่ามันยังน้อยอยู่มันเก็บบ่ได้เนาะ พู้นละวางกลางๆเดือนสิมาเก็บผักเสี้ยนไปคั้นส้มพี่น้องเดี๋ยวสิเลาะไปอีกแก่หนึ่งพี่น้องไปเบิ่งดอกแคนำกัน ดอกแคกำลังตุ้มตูมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บเอาดอกแคก่อนจักกำไปลวกกินกับป่น พาอ้ายสีดาเข้าป่าดอกแค มาเบิ่งดอกแคกำลังตุ้มตูมพี่น้อง มันยังบ่ทันได้บานผู้ลางคนเขาเจ้าไปเก็บมันบานแล้ว แต่ว่าดอกอ่อนๆแนวนี้เด้ละแซ่บลวกแซ่บพี่น้อง มันบานหลายมันก็เป็นว่าแก่แล้วเนาะ มันก็มักไผมักมันคือว่านั่นล่ะ เก็บไปเก็บมาพี่น้อง อ้อมไปอ้อมมาผันมาพ้อร้านอาหารในบาดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บไก่ไปไก่มาผันมาพ้อร้านอาหารผันว่า หิวข้าวไปไปกินข้าวผันว่า กินข้าวพี่น้อง มาเก็บผักป่า มาเก็บผักป่าผันอ้อมไปอ้อมมามาพ้อร้านอาหารผันชวนเฮาไปกินข้าว ชวนไปกินข้าวร้านอาหารก็เลยบอกว่าเก็บผักซะก่อน ให้มันได้ผักซะก่อนจังไปกินว่าซั่นดอก ดอกแคตุ้มตูมพี่น้อง เดี๋ยวสิเลาะ เลาะอ้อมไปทางพุ่นมันมีบานแน่อยู่มันตูมหลายมันก็ดอกน้อยเนาะ เลาะเบิ่งต้นใหม่ไปนำ มันมีหลายต้นอยู่พี่น้อง แต่ว่าดอกมันบานละมันเก็บยากมันต้นใหญ่ ต้นใหญ่ๆสูงๆเฮาก็เอาบ่ได้เนาะ มาเห็นอยู่หม่องนี่มันพอดีอันดึงได้จองได้ ก็เลยได้แน่อยู่หม่องนี้พี่น้องหม่องอื่นนั่น หลายหลายดอกบานแล้ว แต่ว่ามันเอาบ่ได้มันต้นใหญ่ต้นสูง แต่ว่าดอกซ้ำนี่ก็คิดว่าพอดีนั่นล่ะ ดอกตุ้มตูม ดอกตุ้มตูมฮอดอาทิตย์หน้าแดดออกมานี่มันก็สิบาน เนี่ยยังดอกน้อยๆตุ้มตูมอยู่พี่น้อง เก็บเอาอีกก่อนจักกำ เก็บเอาอีกจักกำจังสิอ้อมไปทางปุ่นพี่น้อง ไอ้สีดาหรือเพิ่นวางแผนมาบ่พี่น้อง ว่าสิพาไปเก็บหันว่าสิพาไปเก็บนี่ อ้อมไปอ้อมมาละอ้อมใกล้ร้านเบียร์ ใกล้ร้านเบียร์แล้วละว่าเมื่อยอยากเซามีแฮงผันว่าได้เพิ่นเพิ่นเห็นร้านเบียร์แล้ว ก็เลยว่าเห็นร้านอาหารเห็นร้านเบียร์แล้วก็เมื่อย เมื่อยก็เก็บผักซะก่อนว่าซั่นดอกนี่ล่ะพี่น้องได้ผัก ได้ผักมาซ้ำนี่ละสิมาลวกกินกับป่น อันไปเก็บผักได้กิน Pizza เด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กินดอกผัก ไอ้สีดาเพิ่นเพิ่นอยากไปกินเบียร์พี่น้อง ไปกินเบียร์กับไปว่าซั่นว่าหิวข้าวเลิกงาน ก็เลยว่าไปไปกินว่าซั่น สั่ง Pizza มาพี่น้องเอ้ยสองถาดบักอย่างใหญ่ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันจั่งสิกินหมดข้อยแฮ่งบ่มัก Pizza กินบ่หมดก็ห่อว่าซั่น กินนำเหล้าเป็นพิธีพี่น้อง
Boah, das sieht lecker von dir.
มา มาซิม Pizza นำกันพี่น้องเอ้ย
Aber von
แผ่นบักใหญ่ถาดบักใหญ่ กินบ่หมดดอกสิซีมอย่างละชิ้นไป มันเหลือก็สิห่อกลับบ้านพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำว่าอันมาเก็บผักได้กิน Pizza เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิเอาผักไปลวกกินกับป่น มื้อนี้กิน Pizza แล้วก็แล้ว มื้ออื่นอ้ายสีดาไปทำงานเจ้าของอยู่ผู้เดียวก็สิได้ลวกผักกินกับป่น มื้อนี้ก็พาอ้ายสีดากิน Pizza ซัมบาซะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า หวัดดีจ้า